สวัสดีนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา พูดถึงในเรื่องของโคมไฟโซลาร์เซลล์ซึ่งมันมีขายในเฟซแวบวับแวบวับแวบวับอะไรมากมายนะครับทำให้คนเราบางคนเนี่ย เกิดความสนใจแล้วก็สั่งซื้อนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่สั่งซื้อมานะครับ ในโฆษณามันโอ้โหดูแล้ว มันไวมากนะครับ จนบางครั้งเนี่ย คนที่หลงเชื่ออาจจะนั่นได้นะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาลองดูนะครับ แพงมากเลยนะครับ นี่ถอดออกมาแล้วไม่มีอะไรเลย สักอย่าง นะครับ เป็นพลาสติกธรรมดา นะฮะ ข้างในก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์เล็กๆ ซึ่งแผงตัวนี้เนี่ยก็ประมาณ 5 บาท 6 บาท ไฟ LED 1 ดวง เบ็ดเสร็จแล้วก็ราวๆไม่น่าจะเกิน 15 บาท แต่มันขายเป็นร้อยเลย เนาะนะครับ แล้วกลางคืนเป็นยังไงครับ กลางคืนเดี๋ยว ข้างในมันก็มีแค่แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็วงจรเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ถอดออกมามีเท่านี้เองนะครับ อย่าไปหลงเชื่อ ซื้อมันนะครับ ไอ้พวกโฆษณาที่ประเภทให้เรากรอกที่อยู่กรอกชื่อนามสกุลอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันหลอกเราทั้งเพนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปิดเปิดนะครับนี่ นะเป็นตัวปิดเปิด เปิดปุ๊บกลางคืนมันก็จะสว่างนิดเดียวแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเท่านี้เอง นะครับ เท่านี้เอง เพราะฉะนั้นแล้ว เนี่ยเห็นไหมฮะ ทำอะไรไม่ได้เลย นะมันหลอกเราชัดๆเลย นะครับ เพราะ ใครที่กำลังมองหาโคมไฟโซลาร์เซลล์แนะนำว่าไปซื้อตามร้านค้าดีกว่านะครับ อย่ามาหลงเชื่อหรือหลงคำโฆษณาใน Facebook นะครับ ไม่งั้นจะเป็นเช่นนี้ อันนี้ซื้อมาให้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่กำลังหลง หรือ พิมพ์คำว่าสนใจเนี่ยนะให้ยกเลิกไม่ต้องไปซื้อ นะครับ นี่นะฮะกระจอกมากเลยนะต้นทุนทั้งหมดก็ราวๆไม่เกิน 30 บาท แต่มันขายมาเป็นร้อยเลย นะครับอ่ะเดี๋ยว สงสัยอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กันไปนะครับ เพื่อเป็นให้กับคนอื่นเขาได้รับรู้กันเกี่ยวกับไอโคมไฟโซลาร์เซลล์กระจอกกระจอกตัวนี้นะโอเคนะครับสวัสดี นะครับ ก็ หลังจากที่เราถอด ดูด้านในกันมาแล้ว อันนี้พอถึงเวลากลางคืนนะครับ นี่โคมไฟเนี่ยมันมีเท่านี้เอง นะครับ มันมีเท่านี้เอง โอ้โห กระจอกมาก มันเอาจะแพงเลยถามว่าสว่างไหมไม่สว่างเลย ผมโยนเลยเนี่ย โอ้โห มันไม่สว่างเลยข้างในมีเพียงแค่หลอด LED แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เล็กๆ ของเด็กเล่นทั้งนั้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นใครจะที่จะมาซื้อหรือสั่งซื้อทาง Facebook เนี่ยที่มันโฆษณาแบบเหลือเชื่อแวบๆแวบๆอย่าไปซื้อนะครับ นี่นะครับ อย่าไปซื้อเลย เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ มีเท่านี้ไม่สว่างอะไรเลย นะครับ นี่ขอเตือนเขาไว้ ผมโดนมาแล้วแหมซื้อ2แถม2โฆษณาเหลือเชื่อจริงๆ เข็ดแล้วไม่เอาแล้วนะครับไอ้โคมไฟ โซล่าห์เซลล์เนี่ยนะที่โฆษณาใน Facebook ที่ วับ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 อย่านะครับขอเตือนเลยอย่าเลยนะครับนะโอเคนะครับเป็นการเตือนกันเข้าไว้นะครับเกี่ยวกับ โคมไฟโซล่าห์เซลล์ถ้าเกิดอยากได้เนี่ยผมว่าแนะนำไปซื้อตามร้านดีกว่า นะครับซื้อตามเฟซนี่เสี่ยง มากเลยนะครับสวัสดีครับ